สวัสดีเราชื่อน้องเกตการบินนะ เฮ้ย ไม่ใช่สัตว์ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพวกเรา ดี อาร์ เค Channel อ่า วันนี้ก็อยู่กับเกม FIFA เหมือนเดิมฮะ เพิ่มเติมก็เหมือนเดิม วันนี้จะไปบวกตัวอะไร ไปดูกันเลย ก็ขอบคุณไปยังสูตรน้องแม็กด้วยฮะ ก็จะมาล่อกันก่อนนะฮะสำหรับวาร์ดี้ ถ้าแตกก็ตีมาก็ร้อยเลย จัดไป ฉลองแชมป์กันหน่อย วาร์ดี้
ของแชมป์ให้กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ
<laughs>
เขาก็เกือบจะเป็นดาวซันโวนะครับ
ก็เกือบเพราะนั้นแหละ หน้าเดฟนั่นเราเนี่ย
เอาแล้วนะครับไปแล้ว
เราลาองค์การ
ส่งแสงส่งแสงส่งแสงไหม ผมลุ้นให้แตก แตกไปเลยครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะผมจะตีมาโก้รอย
แตกกันนะ
แตกไปเลย วาร์ดี้ แตกไปซะโอ้ย สัตว์เอ้ย
เหี้ยไม่งติดว่ะ โอ้ย ก็นะ รอ ว่าจะลอยมันแตกกระเสือกติดนะ ดูตัวนี้ดีกว่าว่าจะแตกไหม
ดิงวอเตอร์นะครับ
ก็ นะ ก็ โอ้ไม่รู้จะพูดคำใดกับฟีฟ่าแล้ว
แตกไปเลย แตกไปเลย ดิงวอเตอร์ ดิงวอเตอร์ แตก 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 โอ้ โน ไม่
ไม่ติดแล้วอ่ะ ก็หลังจากที่รอดแตกมาหรือว่าไม่แตกก็ช่างแม่งละ กูไม่สนเลยสัตว์
ก็แตกมาสองตัวแล้วนะครับ
เอาเลย
ไอ้นี่เป็นตัวที่สาม
ส่องแสง สว่างเจิดจ้า
แตกมาแล้วสองตัว ตัวที่สามมันต้องติดนะครับ
เอาดิ เอาดิสัตว์
เพราะว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นสูตร สูตรของใครไม่รู้นะครับ ติด ติด สองแสง สองแสง โอ้
No! No!
นี่นี่พอจะตีตัวไหนนี่แตกตลอดนะครับ ไม่มีวันขึ้นบวกสามได้เลย
อ่านะ
เอาไปแล้ว
หลังจากที่ตีมาก็ร้อยไม่ติดก็มาลองวีดาวอากูโรวีดาว บาเยิร์นใช่ไหมครับตัวนี้
สมัยนี้อยู่ยูเวนตุสนะครับ
อ๋อ สมัยนั้นไอสัตว์
ก็โหดเหมือนกัน นั่นไง
<laughs> สวยงาม สวยงามจริง สวย
หวดเฟอร์ดินานด์
อ่ะ โอเค
สี่ล้านไปเลย
เขายังมีสปิริตในการบวกต่อนะครับ
ไม่มีเลม่าครับทีมนี้ครับ ทีม ทีมที่ดี มีนักเตะที่โหด
แต่จริงเจ๊งหมดแล้วตอนเนี้ย รู้สึกถึงความเจ๊ง นะ
อ่ะ ไปเลยเฟอร์ดินานด์ แมนยู แมนยู
โอ้โห ก็ ก็อยากปีศาจแดงนะ
ขนาดบวกสองยังลุ้นขนาดนี้นะฮะ
อ่า ตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี น้องแม็กนะ ก็จะมาบวก อ่า บวกเจ็ด อ่า ฮุบเมลฮะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไง แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะเขาบอกว่ามีสูตรนะ สูตรน้องเขาก็ล่อให้แตกก่อนสามตัว อ่ะ ไปดูกันว่าจะติดไหม เอาละครับหลังจากที่เราล่อแตกมาแล้วทั้งสามตัวนะฮะก็เข้าสู่น้องแม็กกันต่ออีกครับบวกเจ็ดฮุบเมลปีสองพันสิบฮะจัดการเลย
ชนกันกี่ครั้งครับ
ชนกันห้าครั้งครับผมน้องเขาบอกมาฮะ ก็เอาบวกหกตำสี่นะอ่ะ
เอาชน ครั้งแรกนะ
อืม
โอ้ช้ามากเลย
เกิดอาการแหลกหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะ
ลุ้นนะครับลุ้นเอาช้า สอง
สอง โคตรลุ้นเลยสัตว์เอ้ย
สาม
สา ม
อืมแหลกจริงๆ
เอ้ยนี่อาจจะเป็นบวกเจ็ดของช anel เราเลยก็ได้นะ
สี
ตัวแร่กนะ ก็
ห้า
แอก
กดยังกดยัง กดยัง ห้า
กดเลย
เอาเอาเอา
มา แสง แสงกลับมา
เอา
อ่ะ
เอายังไง
ไอ้สัตว์
รวมร่างฟิวชั่น ติดไหมติดไหมบวกเจ็ดตัวแรกของ channel เรามันจะประสบความสำเร็จไหมโอ้
สุดท้ายก็แตกนะครับแตก
เอากู้คืนกู้คืน้
โอ ก็
เอาโอ้
โอ้โหกู้คืนได้บวกหก
บวกหก
ก็ก็ยังดีฮะกู้คืนได้บวกหกอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะใครถูกใจคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แต่อย่าลืมเลยอ่ะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะ ฝีมือสุดยอดเลย